หาอะไรไก่ก็ไก่แหมน้อยเนาะ
เจ้า
อันนี้
คือหลากหลายไง ทุกสีเลยจะได้กินครบรส ยายก็จะรู้ขาประจำตั้งแต่เด็กเลยแหละ อ่ะอันนี้ของพี่เขา อันนี้คือพริกเผา นี่ กินจนยายเขารู้แล้วเออ
รู้แล้วว่ากินอะไรมั่ง
พับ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  เคล็ดลับความอร่อย <laughs> แผ่นใหญ่มาก <laughs> แผ่นเต็มเตาเลยแผ่นใหญ่ กินจุกๆไปเลย กินหมดแผ่นนี้อิ่มพอดีอ่ะ
ฮะ
กินหมดแผ่นนี้อิ่มพอดี
แม่น
ได้แล้วค่ะ ของเราค่ะ เรียบร้อย